ครับทุกคนครับเช้านี้มาดู น้องแฝดครับผม วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ดครับสุขภาพน้องแฝดเป็นอย่างไรมาดูกัน นี่ครับ
อ่านี่น้องแฝดนะครับผมสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ดีจ้าขอบคุณนะครับผมคุณป้าปีเตอร์ ที่ดีครับผม
โอ้วิ่งตามแม่นะครับวิ่งตามแม่
มาด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
น้องแฝดแข็งแรงมากฮะ วิ่งตามแม่นะครับ วิ่งตามแม่
ภาษาอังกฤษผมพอได้ไหมที่เขียนแบบ
นี่ครับ
ผมผมที่ พอได้นะแต่ว่าต้องใช้คนติดต่อไปนะครับ
โอ้โหโอ้โห
นี่ครับผม ถ้า ถ้าตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับกับภาษาอังกฤษนะแต่ว่า
นี่ครับทุกคนครับอ้าววิ่งตามแม่น้องเล็กนี่วิ่งตามแม่เลยฮะแม่ไปไหนน้องเล็กไปด้วย
แบบรู้เรื่องว่าเรา
ติดแม่แล้วนะฮะ
ดึงน้องแฝด
ติดแม่แล้วนะครับ เขาทำอะไรตรงนั้น
ดีครับท่านที่เข้ามาด้วย
เอางวง
แชร์ด้วยนะครับผม
ขยี้ไปขยี้มาทำอะไร อ๋อตามแม่คืออยากกินนมนี่เอง นี่ฮะ อยากกินนมนี่เอง นี่ครับทุกคนครับ เอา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 
สวัสดีสามสิบเอ็ดท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็พูดดังก่อน ดังไป
ได้คือได้ได้นี่ครับ
ดังวันนี้พอยัง
เอาฝนตกครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ฝนตก
เรามารุ้นกัน น้องแฝด มาลุ้นกันนี่คือรถรถจอดอยู่ลานดินจะออกได้ไหม <laughs> รถจอดอยู่ลานดินนะ ถ้าเวลาฝนตกนะครับก็ค่อนข้างลื่นอ้าวไม่เป็นไร นะ เราก็ อยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่ฮะ อ่านี่ครับ อ่ายังอยู่ข้างแม่ตลอดเลยนะครับ อัปเดตน้องแฝดวันนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ก็ น้องเล็กติดแม่แล้ว ให้เขากันก่อน นี่ฮะ กำลังกินนมนะ
ขออนุญาตนะครับ มีเขาก็ ก็ติดตั้งมานะ ผมบอกให้อะไรรู้ป่ะ นมเนี่ย ถ้าไปอยู่กับกระทรวงทรัพย์นะ หรือปศุสัตว์จริงๆนะคนดีระฉานหมดนะ นั้นเวลาไปไปทำพรบอะไรเนี่ยประกาศเลยตั้งกองตั้งกรมรัฐบาลขึ้นกับมหาดไทยก็ได้ส่วนหมอคนเป็นเนี่ยอ้าวอย่ากรมป่าไม้ ย้ายโอมาเหมือนที่อะไรเขาตั้งไหนเอาคนที่ไหนล่ะ ที่อะไรตั้งมาได้ไงกสชตั้งมาได้ไง มันก็เหมือนกัน ทีนี้กรมช้างก็จะเกิดขึ้นแล้วขึ้นตรงอาจจะขึ้นตรงต่อสำนักพระราชวังก็ได้ ใช่ไหมขึ้นกับกรมศิลป์เนี่ย เฮ้ยแผน
อืม
นายก รับนะ แกเกม พระเจ้า ภาครับเนี่ยตามไปเอาช้าง ตามกันเยอะนะโตรับ แล้วการนะ ปรากฏว่า ปรากฏว่าตอนเย็นน่ะมีรถ ห้า ได้ แล้ว
แต่ก็ได้กินแล้วนะครับ นะครับผม
แม่จ้า โอ้ยเอากินก่อนลูกกินก่อนนะไม่ยอมอีกเอาให้หมด
ว่าช้างขนาด
ไม่ยอม อย่าให้แม่กิน
ก็เลย กลายเป็น
นี่ลูกอยู่นี่เจ้าแฝด
แล้วเขาเนี่ยมีเครือข่าย
ลูกเขายังกินนมอยู่
อ่ะนี่ครับก็คือความน่ารักของน้องแฝดหญิงชายเล็กครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ความสดใสน่ารักของน้องแฝดเป็นแบบนี้
แล้วตอนหลังตลกกระดิ่งเจ้าพ่อท่ากลางเนี่ย แต่งงานกับพี่สาวเล็กไปอีกไปกันใหญ่แล้วตอนหลังเนี่ยเขาไปติดคุกนะผมไปสืบเขาโดนจับติดคุก ตอนนั้นเขาร่วงแรงแรงมากแต่ เจ้ากรม ตอนนั้นแกอยากจะ ขึ้นขึ้นแบบที่บดี และแกบอกว่าไม่เคยมีลูกหม้อของกรมเนี้ยขึ้นเลยมีตำรวจมา
แม่แม่กินอยู่
ไม่ทำให้
เดี๋ยวเขาก็เอา
เหยียบ ช้างเด็ก
เอาเอาให้ตรงงวง
อีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยเขาเขาดีใจเขาขอบคุณ เดี๋ยวไปให้เจ้าคุณ โอ้ยแม่กินเลย
เอาฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ นะครับมาดูน้องแฝดยามเช้าวันเสาร์ ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ครับ กับช่อง YouTube มานาสตอรี่เพจ Facebook มานาสตอรี่ ครับ
เออเลยจะแบ่งครึ่งแล้วก็ให้
แล้วหนูก็ให้ได้ ตาดานี่แหละไม่น่าเชื่อ
ได้ได้
ตาดา